สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการพยากรณ์นะครับ ยอดขายหรือพยากรณ์ข้อมูลนะครับล่วงหน้ากันดีกว่านะครับ จากตัวอย่างนะครับ ผมมียอดขายเนี่ยถึงเดือนนี้แล้วนะครับ อยากจะรู้ว่าเฮ้ยอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ เราสามารถทำได้ด้วย Microsoft Excel นะครับ ในตอนนี้ ก่อนอื่นครับ ผมขออนุญาตทำเป็นตารางก่อนนะครับ มาที่เซลล์ใดเซลล์หนึ่งในชุดข้อมูลนะครับ กด Ctrl A นะครับ Alpha หรือจะใช้เมาส์ลากคลุมก็ได้นะครับ คลิกซ้ายค้างแล้วลากคลุม ไปที่เมนูแทรกหรือ Insert นะครับ เลือก Table หรือตารางนะครับ ข้อมูลนะครับ หรือตารางของฉันเนี่ยมีส่วนหัวอาจมีนะครับ แล้วก็ติดไปก็คือเดือนกับยอดขาย ชื่อคอลัมน์นั่นเองนะครับอ่ะ เรียบร้อยแล้วในรูปแบบของตารางนะครับ นี่ครับผมก็ ลากคลุมใหม่เหมือนเดิมนะครับ ไปที่เมนูข้อมูลนะครับ หรือ Data จากนั้นเนี่ยให้มาที่การพยากรณ์นะครับ ด้านขวาเลยนะครับ ด้านขวา จะมีคำสั่งครับ แผนงานการพยากรณ์นะครับ คลิกเข้าไป อ่าเราก็จะเห็นแล้วครับ เป็นกราฟขึ้นมาเลยนะครับ ว่า ในเส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือยอดขายที่มีอยู่แล้วนะครับ มกราคมกุมภามีนานะครับ ส่วนเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย มันก็จะเป็นเส้นสีส้มๆนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการพยากรณ์นะครับ เราสามารถนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบแท่งก็ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ และมีตัวเลือกอื่นๆมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดในการที่เราอยากจะพยากรณ์นะครับ ค่าความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ อ่ะแต่ว่าผมไม่ตั้งอะไรเพิ่มเติม ผมกดสร้างปุ๊บ อ่ะเราจะได้แบบนี้มาครับ มันจะสรุปข้อมูลมาให้เลยนะครับว่า แผนงานการพยากรณ์หรือชีตตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีขีดความเชื่อมั่นขีดขีดความเชื่อมั่นนะครับขออภัยระดับบนหรือยอดขายเท่าไหร่ ระดับล่างเท่าไหร่นะครับ จะได้กราฟแบบนี้ออกมานะครับ มันจะสร้างชีตใหม่ออกมาให้เลยนะครับ ตรงนี้ แน่นอนครับเมื่อเป็นกราฟหรือแผนภูมิอย่างที่เราได้ดูกันไปเมื่อ episode ที่แล้ว เราสามารถติ๊ก เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็มาติ๊กป้ายชื่อข้อมูล เพื่อดูยอดจริงๆตรงนี้ได้นะครับอ่า ก็สามารถนำไปใช้ในการวิเคราะห์ธุรกิจได้เลยนะครับ ตอนนี้ในการพยากรณ์ยอดขายนะครับ หรือพยากรณ์อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นเรื่องของ อ่าความต่อเนื่องเรื่องของเวลานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับในการที่จะใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยมาวิเคราะห์มาพยากรณ์ด้วย Microsoft Excel นะครับอ่าผมว่าจะเป็นประโยชน์ในหลากหลากหลายวัตถุประสงค์นะครับ พบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับ สวัสดีครับ